สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมจะเชิญดูรอบๆนะครับ นี่เลยธรรมชาตินะครับ ดูให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าข้างหลังนี่คืออะไรนะครับ โอ้โห ตั้งตระหง่านอยู่ตรงดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ใครที่มาเชียงดาวนะครับ ก็จะเห็นภูเขาลูกมหึมานะครับ ลูกนี้นะครับ ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,000 นิดๆนะครับ สูงเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศไทยนะครับ นี่คือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ สุดยอดมากครับบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับ